EP 2จ้า สิเบ็ดได้แล้วเด้อ นี่ ได้ปลานิล ได้ปลาดุก ได้ปลาเข็ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ดูเบิ่งปลาดุก เบิ่งปลาดุกใหญ่จ้า เบิ่งปลาดุกใหญ่
โอ้ย
ปลาดุกปลาเข็งเอามาปิ้งกินสวยกับตำบักหุ่ง มองเห็นกันบ่น้อพี่น้องเอ้ย กำลังปิ้งปลาที่ได้มา มาปิ้งกินยามมื้อสวยกับตำบักหุ่ง ปลาดุกยักษ์จ้ะ ปลาดุกยักษ์ มันลงสา เลี้ยงไว้มันกินอาหารมันก็เลยใหญ่จ้ะ
ไหนล่ะ
มาปิ้งกับตำบักหุ่งยามมื้อสวยคือสิแซ่บ
มันหล่นอยู่บ่ มายากแต่น้องอันนี้บ่ได้ไปยามทางป่า ปลาดุกยักษ์จ้ะ โอ้ย ใหญ่ขึ้นมา มาสิเฮ็ดสู่กินบ่เนาะ
ไหนล่ะ
ถามหาโคกหาสาก
เอาเนี่ย เอาประกอบมาให้อะ
มันหล่นอยู่บ่
ใส่ตำบักหุ่ง
ใส่ตำบักหุ่ง ตำบักแตงกันแล้ว
นี่ยังอยู่
โอ้ ปิ้งปลาเพียบเลย
อุ้ย มึงแม่ให้
ปลาที่บ่อแล้วมั้งเนี่ย
จ้า ปลาเอามาแต่บ่อ
ไหนดูไหน มาขอสักสองตัวดิ
ฮะ
วันนั้นเอา เออ วันนั้นเอาปลาจะไปพลิกปลา
เด้เบ็ด อันเบ็ดอันนั้นน่ะ เบ็ดไส้น่ะ
นี่ เอาเบ็ด
เออ เบ็ดอันนั้นบ่
วันนั้นเอาไปสองตัว ไม่รู้ ไปวางไหนไม่รู้ จะไปพลิกไป
ลุงจะไปพลิกที่ไหน
นั่นแหละ สระไปวางนะ เห็นมันมีพูดอยู่มันเรียก
ปลาและลูกตาลไปที่ตาล
ฮะ
ปลาลูกสาวเราไปคิดลูกสาวซั่น
ย่านไฟเด่นใส่พี่น้องเอ้ย ยับออกจากไฟจักหน่อยนี่เด้อ
มันแล้ว
มาเด้อ มาซุมข้าวสวยนำกัน ไผก็ได้ ปิ้งปลาฮ้อนๆ ปิ้งปลานิลฮ้อนๆ ใหม่ๆ สดๆ แซ่บปานหยัง มากินข้าวป่ามื้อนี้
เอาละวะ
เอาละตัว
ไผว่างก็มาซุมข้าวกันได้เด้อ มาซุม มากินนำพ่อนำแม่มื้อนี้ มากิน มาเกี่ยวข้าว เพิ่นมาดูดข้าวให้นำจ้า ก็เลยมากิน ยังบ่ทันได้ดูดข้าวเลย คาเบิ่งช่างซ่อมบ้านให้อยู่ เพิ่นมาซ่อมบ้านพร้อม ก็เลยปิ้งปลาสู่เพิ่นกินยามมื้อสวยนำ
ตอนนี้ค่ะ หมดแตงไว้เดียว ลูกไปซื้อดิ
ซื้อมาแล้วครับ
เอ้า
ไปซื้อมาแล้ว
ไปซื้อหยัง
ตำบักหุ่ง
ซื้อแล้วบ่ อ้าว แม่ว่าสิตำบักแตงสู่กิน ผู้ใดเราไปซื้อ
พ่อ
ปิ้งปลาว่าสิตำบักแตงสู่กินว่าซั่น บ่สิบ่นั่น ว่าสิบ่ไปซื้อ เพิ่นก็ไปซื้อมาแล้ว เอาบอกคนหาผู้เดียว ลูกเอา ก็ยิงสุดลูกความใจป่ะ
ใกล้ละ EP 2กับการปิ้งปลา
แม่บอกลูกเอาแม่ บอกลูกเอาไปซื้อมาแล้วท่านว่าว่าสิตำบักแตงสู่กินว่าซั่น
ปิ้งปลามาสู่สร้างกินจ้ะ เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้
แตงห้อง
EP 2 ปิ้งปลาเข็งใหม่ๆ โอ้ย
รถดูดเข้ามาได้บาทนี่ครึ่ง เอาแม่บาทนี่ เอามาปั่น มันสิเอิ้นบ่อาทิตย์
เอิ้นใส่
เอิ้นให้มันตัว มันก็มาตัวกับเมียมัน แม่ อยู่ไสบาดนี่อาเพชร บอกอาทิตย์ บอกอาทิตย์ บอกมันไป อัน เดี๋ยวนี้อันรถดูดเข้ามาแล้ว รถดูดเข้ากำลังไป โอ้ย ก็ไปต้มนั่นล่ะ ไปต้มไปขนขึ้นรถนั่นล่ะ
ดูดเขามันส่งยากๆนี่เด้อจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
ไปท่านดอก
ข้ายุ่งมื้อนี้ยุ่งยากหลายหลายสิ่งหลายอย่าง ยากนำเฮือนก็ยาก ยากนำดูดข้าวก็ยาก
ไม่ได้ไปอีก
ปิ้งปลาก็นานได้กินว่าซั่น พริกจะว่ามุนเอเล่บ่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> คนส่งหลายแน่อายๆก็เลยบ่ค่อยกล้าเว้าหลายพี่น้องเอ้ย มามามากินนำกันโลด คนหลายคักเนาะ น้ำลายก็เหยแล้วนี่หิวข้าวแห้งแล้ว <laughs> ปลาขนาดสุกว่าซั่น
จ้าพี่น้อง ปิ้งปลาดุกยักษ์ จะสิดขึ้นมาได้มากินเลย ชาบ นี่ก็หนาอีก อีพี่แรกได้ปลาสองตัวได้ปลาเค็งสองตัว เบ็ดขาด บานี้ เฮ็ดไหม ได้ปลาดุกไงเลยบานี้ ได้ปลาดุกกับปลานิลจ้ะปลานิลได้ประมาณ4-5ตัว ได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง อันนี้บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงแล้วจ้ะปลาดุกหน้าหรือปลาดุกหยังบ่รู้มัน เอาไปลงสามันก็เลยใหญ่จ้ะ สงสัยมันได้กินหัวอาหารดี เอามาย่างกินกับตำบักหุ่งยังมาสวยจ้ะ มือน้องซ่าอายเยอะจัง